สวัสดีครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่โอมถ่ายไปเรื่อยนะครับ ไม่มีคอนเทนต์อะไรหรอกครับ ก็ ถ่ายวิวธรรมชาติตอนเย็นนะครับ ดู กระรอกสองตัว พอดีผมไม่มีเลนส์ซูมไกลนะครับ อีกตัวหนึ่งอยู่นั่น เห็นไหม เมื่อกี้มันตีกัน จะบ้า ดูบรรยากาศตอนเย็นครับทุกคน ทุ่งหญ้าเขียวชอุ่มนะ พระอาทิตย์กำลังตกนะ แต่เสียดายมันติดตึกเยอะนะผมถ่ายพระอาทิตย์ไม่ให้ไม่ได้นะ แต่ไงก็ บรรยากาศดีครับทุกคน เย็นชุ่มฉ่ำเลย ข้างหลังก็จะเป็นบ้านนะฮะ บ้านใครไม่รู้นะ แต่สวย บรรยากาศในนี้ก็ เย็นดีครับ ถอดหมวกดีกว่านะ เพราะว่าถ้าใส่หมวกก็มัน <laughs> มืดนะ โอ้โหผมเห็นนี่แสงแสงสวยมากเดี๋ยวให้ดู อืม ซูมไป ซูมไปตึกนี้นะ ดูแสง ดูแสงพระอาทิตย์ แสงของพระอาทิตย์สวยมากนะทุกคน เดี๋ยวผมลดแสงให้ดู ดู ภาพข้างล่างอาจจะมืดนะ แต่แสงข้างบนสวยมาก มีนกบินด้วย